รุตสุธาวีวงศ์วาน คณะกายภาพบำบัดครับ ผมคิดว่าความมีวินัย มีระเบียบและศักดิ์ศรี มันคือตัวตนของผม พื้นฐานของความสำเร็จมักเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ และนี่คือสิ่งที่นายทหารอย่างพ่อผมสอนมาโดยตลอดครับ
เกต สุพนุชเชยกลิ่น คณะกายภาพบำบัดค่ะ เกตว่าบางครั้งการเกิดปัญหาหรือไม่นั้น มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราใช้ปัญญามองหรือเปล่า ถ้าเราลองมองมุมกลับ ปรับมุมมองใหม่ ทัศนคติที่ดีกว่าจะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ
Fill that red cup to the top. Birthday shots. Doesn't matter who you are. Look.
ถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าอุปสรรค
ถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าอุปสรรค
มนุษย์
มนุษย์ก็จะไม่รู้จักอีกคำที่เรียกว่า
ก็จะไม่รู้จักอีกคำที่เรียกว่าความพยายาม
Pump, pump the